อ่าเฮ้ยสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังพบกับรายการ mr.a Capital Game นะครับ ตอนนี้ ก็ยังไม่มีเกมที่จะมาอัพลงให้ทุกท่านดูอยู่ดีนะฮะ ก็ ก็มันเกิดอาการเอ่อ ตามจริงผมต้องลงคลิปที่ผมต้องไปเที่ยวใช่ไหมทุกคนก็คงรู้เออ เพราะว่าผมเคยเคยมีคลิปอ่าไม่ได้เคยดิเพิ่งเอาลงเมื่อวันเสาร์เนี่ย ที่ผมไปเที่ยวมาไอชื่อว่าเที่ยว เที่ยวเที่ยวห้าห้าแล้วนะฮะ ก็ หลังพอผมอัพลงปุ๊บก็หลังจากนั้นก็ผมอัพประมาณสัก สามสี่คลิปแล้วนะฮะ ก็กะจะเอามาลงวันอาทิตย์ก็ เพื่อนผมได้ประสบอุบัติเหตุ ก็เลยไม่มีกระจิตกระใจทำงานอะไรเลยคือคือแบบ มันเพื่อนรักผมมากก็คือแบบอยู่กับมันตั้งแต่ภาษาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วแบบ อึ้งอ่ะคือ มันทำอะไรไม่ถูกไงตอนนั้นอ่ะแบบ เออเฮ้ยมันเกิดเรื่องอย่างนี้กับเพื่อนกูได้ไงวะ เพื่อนกูก็ไม่ได้คนขับรถเร็วอะไรขนาดนั้นนี่หว่า เพื่อนกูก็ไม่เคยได้ทำกรรมอะไรไว้นี่หว่า มันไม่ได้ทำอะไรผิดแต่แบบ มันมันไม่ไม่ควรเป็นที่มันอะคือแบบมันเป็นคนดีอะเข้าใจไหม แล้วก็แม่งอยู่ดีๆก็เกิดอย่างเงี้ยก็แบบ รถล้มไปแขนหักแล้วหน้ามาเท่าไหร่ก็พื้นแล้วที่พื้นเป็นแบบพวกหินพวกดินอะไรเงี้ยแล้วแบบ หน้าเวอะหมดอะแบบ เห็นสภาพแล้วแบบหมดแรงอะคือแบบไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรทั้งนั้นเลยอะ คือแบบ แม้แต่จะมานั่งเอาคลิปยังไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะ คือ ก็ถ้าเกิดมันดูอยู่แล้วก็ขอให้มันหายไวๆนะเว้ย ยังไงมึงก็เพื่อนกู ถ้าเกิดมึงไม่หายแล้วกูจะไปหาเพื่อนที่ไหนวะ มึงเพื่อนรักกูนะเว้ย แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ ก็ ท่าน ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับใครที่รู้ว่า ถ้าเกิดลง Windows ใหม่แล้วอ่ะแล้วเวลากดเข้าเกมอ่ะมันเข้ามันเป็นอย่างเงี้ยควรแก้ไขยังไงฮะ ช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างกันให้หน่อยนะครับ ก็ ช่วยภาวนาขอให้เพื่อนผมหายด้วยนะครับขอบคุณครับ